สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว kanyakorn kaeokhieo นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี วันนี้จะนำเสนอคลิปวิดีโอสื่อการสอนระดับชั้นปฐมวัย ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ สัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยของเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน แบ่งออกเป็น 5 ประเภทดังนี้ค่ะ ความปลอดภัยในการเล่น ชื่อและวิธีการเล่น สไลเดอร์ วิธีการเล่นคือขึ้นไปอยู่ด้านบนและลื่นตัวลงมาด้านล่าง แทมโพลีน วิธีการเล่นคือขึ้นไปยืนด้านบนและกระโดดทรงตัว การเล่นทรายควรเล่นอยู่ในกระบะทรายและไม่ควรขว้างปาใส่ผู้อื่น
ความปลอดภัยจากเครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคม เตารีดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความร้อน เด็กๆไม่ควรเสียบปลั๊กเล่น เตาแก๊สมีไฟและอันตราย เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้ เครื่องซักผ้าเราไม่ควรปีนเข้าไปเล่น เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ ปลั๊กไฟเราไม่ควรเอามือแหย่เข้าไปเล่น เพราะจะทำให้ไฟช็อตได้ ผู้ปกครองควรหาที่ครอบปลั๊กไฟหรือติดตั้งให้สูงจากเด็กนะคะ ความปลอดภัยจากของมีคม การถือแก้วหรือชามควรระมัดระวัง หากหล่นแตกจะทำให้บาดมือได้ กรรไกร หากนักเรียนต้องใช้กรรไกร ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง มีด มีดเป็นของมีคม นักเรียนไม่ควรใช้ตามลำพัง ค้อน นักเรียนไม่ควรนำมาเล่น เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้
ความปลอดภัยในการใช้ยา เรามาดูกันที่ประเภทของยากันก่อนนะคะ ยาใช้ภายใน ยาใช้ภายในตัวอย่างเช่น ยาแก้แพ้ ยาลดน้ำมูก ยาแก้ตัวร้อน ยาใช้ภายนอก เช่น ยาที่ใช้ในการทำแผล ยาหม่อง ยาแก้ปวดเมื่อย ยาทากันแมลงสัตว์กัดต่อย ผู้ปกครองต้องระวังให้ดี อย่านำยาไปวางไว้ใกล้กับขนมของเด็กๆนะคะ เพราะอาจทำให้เด็กๆหยิบทานผิดได้ค่ะ ส่วนเด็กๆก็ไม่ควรหยิบยาทานเองนะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนจัดให้ และที่สำคัญควรทานยาตามปริมาณที่แพทย์สั่งด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูความปลอดภัยบนท้องถนนกันบ้างนะคะ การข้ามถนนเด็กๆควรข้ามที่สะพานลอยนะคะ หรือข้ามตรงทางม้าลายค่ะ การขับขี่จักรยานหรือซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คุณพ่อคุณแม่ เด็กๆควรใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ เมื่อเดินทางด้วยรถยนต์ควรคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะ ต่อไปเราไปดูสัญญาณไฟจราจรกันนะคะ ไฟจราจรมี 3 สีซึ่งมีความหมายแตกต่างกันไปดังนี้ค่ะ สีแดงให้รถหยุด สีเหลืองให้รถระวัง สีเขียวให้รถไป เรามาดูสัญญาณไฟสำหรับคนข้ามถนนกันค่ะ สัญญาณไฟเป็นรูปตัวคน ถ้าเป็นสีแดงให้หยุด ถ้าเป็นสีเขียวให้ไปได้ค่ะ มาต่อกันที่ความปลอดภัยของตนเองจากผู้อื่นกันบ้างนะคะ เด็กๆไม่ควรรับของจากคนแปลกหน้านะคะ หากมีคนแปลกหน้านำขนม ลูกอม หรือของเล่นมาให้ เด็กๆไม่ควรรับนะคะ เพราะในขนมอาจเป็นอันตราย และเด็กๆอาจถูกลักพาตัวไปได้ด้วยนะคะ คุณครูมีนิทานที่เกี่ยวกับความปลอดภัยของตนเองจากผู้อื่นมาให้เด็กๆดู ไปดูกันเลยค่ะ
ชื่อเรื่องว่าต้นกล้าผู้กล้าหาญค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ต้นกล้าผู้กล้าหาญ เรื่องคุณทำดี เรียบเรียงโดย ปรีดา ปัญญาจันทร์ ภาพ พัชชา ดิษยนันท์ ภาพเคลื่อนไหวจากช่องยุพวัฒน์มีเดีย
ต้นกล้าผู้กล้าหาญมาแล้ว
ต้นกล้าวิ่งมาผลักเพื่อนๆ กระเด็นล้มลง
โอ๊ย ไม่อยากเล่นกับต้นกล้าแล้ว
ต้นกล้าเป็นเด็กแข็งแรงและตัวโตกว่าเพื่อน เวลาเล่นกับเพื่อนจึงเล่นแรงโดยไม่รู้ตัว บางครั้งก็เล่นสนุกเกินไป เพื่อนผู้หญิงชอบเล่นขายของที่ต้องเล่นเบาๆ ค่อยๆจับ ค่อยๆเล่น
ต้นกล้าผู้กล้าหาญมาแล้ว
ต้นกล้าวิ่งเข้าไปชน จนของหล่นของพัง
ไม่อยากเล่นกับต้นกล้าแล้ว
เพื่อนผู้หญิงพูดพร้อมกับบอกให้ต้นกล้าออกไป
ทำไมไม่มีใครอยากเล่นกับต้นกล้าเลย
ระหว่างนั้นเองมีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาแล้วยื่นขนมให้
เอ๊ะ คุณพ่อคุณแม่คุณครูเคยสอนว่าอย่ารับของจากคนแปลกหน้า อาจจะเป็นอันตรายและไม่สบาย
และถ้าต้นกล้าเอาขนมของคนแปลกหน้าไปให้เพื่อนๆกินด้วยล่ะ เพื่อนๆอาจเป็นอันตรายและไม่สบาย ต้นกล้าจึงไม่รับขนมมา เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้นเอาขนมไปแจกเพื่อนๆด้วย
ไปบอกพวกผู้ใหญ่ให้มาดูคนแปลกหน้าดีกว่า
เมื่อพวกผู้ใหญ่วิ่งมาดูคนแปลกหน้าก็ตกใจ ทิ้งขนมแล้ววิ่งหนีไป ตำรวจจับเขามาได้และบอกว่าขนมในถุงนั้นเป็นอันตราย พวกผู้ใหญ่และเพื่อนๆชมว่าต้นกล้าเป็นผู้กล้าหาญ เพราะรู้จักคิดแก้ปัญหาและปกป้องคนอื่น จากนั้นมาเพื่อนๆยอมให้ต้นกล้าเล่นด้วย ถึงแม้บางครั้งต้นกล้าจะเผลอเล่นแรง แต่ต้นกล้าก็พยายามเล่นเบาๆกับเพื่อนๆ
จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องต้นกล้าผู้กล้าหาญเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆเป็นต้นกล้าล่ะคะ
เมื่อพบเจอคนแปลกหน้าโปรดระวังเถิดนะให้ปลอดภัยไว้ก่อน
เด็กๆจะทำยังไง นิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้เด็กๆรู้ว่า
พูดคุยหรือยื่นขนมอย่าไปชื่นชมให้ปลอดภัยไว้ก่อน
ไม่ควรรับของจากคนแปลกหน้า นอกจากนี้เด็กๆยังได้ฝึกการคิดด้วยนะคะว่า
ปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อน จะทำอะไรให้ปลอดภัยไว้ก่อน
ถ้าตัวเองเจอเหตุการณ์แบบนี้เด็กๆจะต้องทำยังไงค่ะ
ปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อน จะทำอะไรให้ปลอดภัยไว้ก่อน เมื่อพบเจอคนแปลกหน้าโปรดระวังเถิดนะให้ปลอดภัยไว้ก่อน พูดคุยหรือยื่นขนม อย่าไปชื่นชมให้ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อน จะทำอะไรให้ปลอดภัยไว้ก่อน เมื่อพบเจอคนแปลกหน้าโปรดระวังเถิดนะให้ปลอดภัยไว้ก่อน พูดคุยหรือยื่นขนม อย่าไปชื่นชมให้ปลอดภัยไว้ก่อน เมื่อพบเจอคนแปลกหน้าโปรดระวังเถิดนะให้ปลอดภัยไว้ก่อน พูดคุยหรือยื่นขนม อย่าไปชื่นชมให้ปลอดภัยไว้ก่อน